สวัสดีครับ ผมยุธที่ดินโคราชครับ ขายที่ดินเขตจังหวัดนครราชสีมาแปลงสวยๆถูกๆนะครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินเนื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวามานำเสนอครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านกระโดน เทศบาลตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ แปลงนี้สวยๆนะครับ ภายในที่ดินก็จะปลูกไม้ผลไม้กินได้ หลากหลายไปหมดครับ ที่ดินของเรานะครับจะติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับ มีมิเตอร์เรียบร้อยครับ สามารถเข้ามาปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลยครับ มีเพื่อนบ้านครับ ห่างจากถนนมิตรภาพเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ตรงข้ามทางเข้าสถานีรถไฟรางคู่บ้านกระโดนครับ สถานีขนถ่ายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์สายภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านกระโดนครับ ห่างตัวเมืองอยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมยุธที่ดินโคราช หรือจะโทรมาสอบถามหรือนัดลงดูที่ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ